เมื่อพูดถึงเครื่องมือการประหัตประหารในยุคนี้เนี่ยสิ่งที่เพื่อนๆนึกถึงกันจะเป็นอะไรครับจะเป็นปืนเป็นเชือกสำหรับการแขวนคอหรือถ้าจะแหวกแนวหน่อยเนี่ยก็คงจะเป็นการเอาหินไปขว้างกันให้ตายใช่ไหมครับสำหรับบางประเทศที่เขายังใช้วิธีนี้อยู่นะ แต่ถ้าว่าเพื่อนๆเคยได้ยินถึงเรื่องราวของรถตู้สีขาวคันหนึ่งไหมครับที่มันจะมีอารมณ์เหมือนกับรถขายไอติมในบ้านเราเนี่ยแหละหากแต่ว่ามันจะไม่ได้แล่นมาแวะเวียนเพื่อขายไอติมให้เราได้วิ่งเข้าไปหานะแต่มันจะเป็นรถตู้ที่แบบถ้ามันได้วิ่งเข้ามาในย่านเนี่ยแต่ละคนก็อยากจะวิ่งออกห่างนะครับเพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่รถคันนี้มันได้แล่นเข้ามาในละแวกบ้านของเรานะครับมันก็จะเป็นสัญญาณบอกได้ว่าเอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวจะต้องมีคนตายอย่างแน่นอนเลย ที่ไอความแปลกของเรื่องนี้นะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเจ้ารถตู้มรณะคันนี้เนี่ยมันได้มีมานานแล้วนะครับหากแต่ว่าเราเนี่ยไม่ค่อยจะเห็นเขาออกสื่อกันเลยครับเพราะว่าอะไรนั่นเลยเราก็มาฟังกันกับเรื่อง dark ๆที่รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary เนี่ยจะเอามาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ดีกว่านะครับผม โดยเรื่องราวในวันนี้นะครับแอดก็ต้องบอกว่าแอดก็ไปรู้มาจากหนึ่งในเพื่อนๆชาวจีนของแอดเนี่ยแหละที่ตอนนั้นนะครับเขาก็พูดถึงรถตู้สีขาวมรณะคันหนึ่งครับที่เขาบอกว่าถ้าหากใครอยู่จีนแล้วทำตัวเป็นเด็กไม่ดีคือไป bitching กับพวกรัฐบาลเขาหน่อยนะครับรถตู้มรณะคันนี้เนี่ยก็อาจจะมาหาเราถึงหน้าบ้านก็ได้นะ ซึ่งตอนแรกไอ้เราก็แบบรถตู้อะไรเหรอมันมีจริงเหรอหรือว่าเพื่อนมันอำเราอีกแล้วเนี่ยไอ้เพื่อนก็บอกว่ามีจริงๆแล้วก็บอกว่าที่บ้านเขาเนี่ยมันมีการนำเอารถตู้สีขาวคันนี้นะมาประกาศมาทำสารคดีกันให้ดูอย่างจริงจังเลยเองไปอยู่ตรงส่วนไหนของโลกมาทำไมถึงไม่รู้จักเรื่องนี้ฮะซึ่งเมื่อเราได้ฟังมานะครับก็แบบไม่ค่อยอยากจะเชื่อนะครับเพราะปอลอแอดก็เป็นคนที่ชอบโดนเพื่อนต่างชาติเนี่ยอำมาบ่อยมากนะครับจนบางทีเราก็ไม่รู้ว่าไอ้เรื่องที่มันพูดมาเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องหลอกเราอีกแล้วนะครับแอดก็เลยได้ลองนำเอาเรื่องนี้เนี่ยไปเสิร์ชหาดูครับแล้วปรากฏว่ามันเป็นเรื่องราวที่มีจริงนะครับคือมันจะเป็นรถที่ทำการประหารแบบครบเซตเลยนะที่จัดส่งความตายถึงหน้าบ้านเราเลยนะครับซึ่งไอ้ครบเซตแบบที่แอดว่านี่ก็คือเขาเนี่ยได้มีรถคันที่เป็นแบบเตาเผารวมเอาไว้ฌาปนกิจให้เราด้วยนะคือประหารตายตรงนั้นเสร็จแล้วก็เผาตรงนั้นเลยไม่ต้องให้ครอบครัวนะครับเอาร่างกายไปทำพิธีอะไรกันตรงไหนเลยครับเพราะแบบคอมมิวนิสต์จีนเขาก็ไม่เชื่อเรื่องการมีศาสนาอยู่แล้วใช่ไหมที่สำคัญก็คือมันมีมานานแล้วนะครับมีมานานก่อนที่ประเทศจีนเนี่ยจะพัฒนาแบบที่เราเห็นเป็นทุกวันนี้อีกมั้ง แต่ก็ว่ากันว่ามันเป็นสิ่งที่ทางจีนนะครับไม่อยากจะให้ทั่วโลกเนี่ยได้รู้ถึงเรื่องนี้เลยเพราะนี่ขนาดว่าน้อยคนรู้หรือว่าไอ้ประเทศที่รู้มานะครับเขาก็ยังออกมาประณามรถตู้คันนี้ของจีนเลยว่าแบบมันไร้มนุษยธรรมบ้างมันอย่างงู้นอย่างนี้บ้างนะครับว่าแต่พอกลับกันพอหันกลับมาในประเทศจีนเนี่ยมันก็มีการทำเอาวิดีโอแบบโฆษณารถตู้สีขาวมรณะคันนี้ออกไปโปรโมทกันให้ประชาชนชาวจีนนะครับได้เห็นกันอย่างสยองมากมายแบบเป็นฉากๆเลยทีเดียวว่าแต่ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ ทำไมประเทศจีนถึงไม่อยากให้คนทั่วโลกได้รู้ว่าเขามีรถแบบนี้อยู่ แล้วประเทศจีนเนี่ยจะคิดค้นรถตู้มรณะแบบนี้ขึ้นมาทำไมนะครับ เอาเป็นว่าเราก็มาเริ่มถกกันทีละข้อเลยดีกว่า ตั้งแต่ว่าทำไมไอ้รถตู้คันนี้มันได้ถูกคิดค้นขึ้นมานะครับ ที่เหตุผลง่ายๆแล้วก็คือประเทศจีนนะครับ เขาเป็นประเทศที่มีอัตราการประหารชีวิตมากที่สุดในโลกนะครับ คือจากข้อมูลล่าสุดที่เขาได้มีการเฉลี่ยมาเนี่ยก็บอกว่าประเทศจีนนะครับเป็นประเทศที่มีการครองแชมป์การประหัตประหารหนึ่งปีเยอะมากที่สุด โดยมีจำนวนเฉลี่ยแล้วประหารไปถึง แปดพัน คนต่อหนึ่งปีเลยนะโอ้แม่เจ้า ที่ถ้าเทียบกับสยามแลนด์เนี่ยนะครับคือไม่รู้จะเทียบเป็นกี่เท่าอ่ะเพราะประเทศไทยนะครับก็มีการประหารคนไปล่าสุดเนี่ยคือปี สองพันสิบแปด นะแล้วก็ประหารไปแค่หนึ่งคนด้วยนะคือถ้าเอามาเฉลี่ยเนี่ยก็คงจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วประเด็นก็คือไอ้ตัวเลขที่รัฐบาลจีนเขาได้ออกมาแจ้งเนี่ยเราก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่ามันเป็นตัวเลขที่แท้จริงหรือเปล่าคือจริงๆเนี่ยคนที่ถูกตายไปจากการประหัตประหารอาจจะมีเยอะมากกว่านั้นก็ได้ครับแต่ทว่ารัฐบาลจีนเนี่ยก็ได้กดกดเอาไว้ไงเพราะว่าเขาก็ไม่อยากจะให้ประเทศของเขาเนี่ยมันดูแย่มากอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ก็นั่นแหละครับถึงแม้ว่าจะกดตัวเลขหรือไม่กดเอาไว้ก็ตามนะครับไอ้ตัวเลขที่มันได้บันทึกไปว่าตายไป แปดพัน คนต่อปีเนี่ยมันก็ยังมากอยู่ดีนั่นแหละแล้วก็มากจนรัฐบาลจีนนะครับคงจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเพื่อให้ลานประหารของพวกเขานะครับไม่ได้ล้นแตกออกมาซะก่อนและคำตอบของการทำอะไรที่ว่านี่ก็คือการคิดค้นรถตู้มรณะนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับที่มันก็ได้รับการออกแบบขึ้นมาภายใต้แนวคิดที่ว่าประหารอย่างรวดเร็วและที่สำคัญก็คือมีราคาถูกสามารถผลิตได้ง่ายด้วยคือคันละประมาณ สี่แสน หยวนหรือว่าคันละประมาณสองล้านบาทไทยเท่านั้นเองนะครับซึ่งเออ มันก็ถูกจริงๆนะถ้าหากจะเอาราคานี้ไปเปรียบเทียบกับเงินที่เขาต้องใช้ในการมาบริหารลานประหาร ซึ่งวิธีการประหารของประเทศจีนในปัจจุบันนี้นะครับมันก็จะประกอบอยู่ด้วยสองวิธีหลักๆครับก็คือหนึ่งวิธีการยิงเป้าและสองครับวิธีการฉีดยาซึ่งก็แน่นอนว่าไอ้การยิงเป้าเนี่ยเขาคงไม่เอาไปประหารได้ในรถตู้คันนี้หรอกนะเพราะไม่งั้นบอกเลยเละทั้งคันนะคือเผลอๆเนี่ยรถตู้อาจจะทะลุด้วยนะครับ ดังนั้นเองไอ้วิธีการประหารโดยรถตู้มรณะคันนี้เนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการฉีดยากันเป็นหลักๆนะครับดังที่ประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกได้ทำกันเนี่ยแหละซึ่งเมื่อมันเป็นการประหารแบบปกติแบบนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมว่าเอาแล้วทำไมทั่วโลกเขาถึงออกมาประณามไอ้รถคันนี้จังล่ะหรือว่าทำไมประเทศจีนถึงไม่อยากให้ใครรู้เรื่องราวเกี่ยวกับรถคันนี้มากนะครับที่เดี๋ยวก่อนเราจะไปถกกันถึงตรงนั้นเนี่ยเราก็มาดูกันก่อนดีกว่าว่าข้างในรถตู้สีขาวคันนี้เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างแล้วขั้นตอนในการประหารของเขาแต่ละขั้นนะครับมันจะเป็นอย่างไร ก็คืออย่างแรกเลยนะครับเมื่อนักโทษเนี่ยได้รับการตัดสินอะไรให้โดนประหารกันเรียบร้อยแล้วพวกเขานะครับก็จะได้รับสิทธิ์ให้กินอาหารเช้าหรืออาหารมื้อสุดท้ายก่อนที่รถจะมารับเนี่ยแหละครับถ้าหากว่าโชคดีได้รับโอกาสนั้นนะซึ่งหลังจากที่รับประทานอาหารอะไรกันเสร็จเนี่ยมันก็จะมีรถตู้มรณะคันนี้แหละครับมาจอดอยู่ที่หน้าบ้านหรือหน้าที่กุมขังนะครับก็จะรับเอานักโทษเนี่ยไปทำการประหารครับที่จะทำการประหารณที่นั่นเลยหรือว่าจะรับเขาไปยังสถานที่อื่นเพื่อไปทำการประหารก็แล้วแต่นะฮะ ซึ่งลักษณะของรถตู้เนี่ยก็จะมีหน้าตาเหมือนกับรถโรงเรียนคันใหญ่ๆของบ้านเราทั่วไปเนี่ยแหละครับก็คือจะมีขนาดความยาวอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตรแล้วก็ความกว้างของรถตู้เกือบสองเมตรนะครับที่โดยหลักๆแล้วก็จะมารับสองคันกันเป็นหลักซึ่งคันที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นคันที่ใช้ทำการประหารครับโดยข้างในคันนี้เนี่ยก็จะแบ่งเป็นสามโซนได้แก่ หนึ่ง โซนคนขับที่จะมีหน้าตาเหมือนกับห้องคนขับรถตู้ทั่วไปนี่แหละครับหากแต่ว่ามันจะมีพวกอุปกรณ์ จี พี เอส ตัวจับสัญญาณกล้องวงจรอะไรติดเนี่ยมากกว่ารถตู้คันอื่นเป็นพิเศษนะครับก็คือด้วยเหตุที่ประเทศเป็นประเทศจีนนะกล้องวงจรปิดก็ต้องเยอะเป็นธรรมดาและโซนที่สองโซนในการประสานงานและตรวจสอบซึ่งข้างในโซนนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยคอมพิวเตอร์โทรศัพท์แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่จะใช้ในการตรวจสอบตัวตนก่อนนักโทษก่อนเอามาประหารนะครับเพื่อที่แบบจะเช็คดูว่าไอ้นักโทษคนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แบบตัวปลอมโดนสลับตัวอะไรมาหรือเปล่านอกจากนั้นก็ยังเอาไว้ใช้ติดต่อกับพวกทีมสั่งประหารหรือบริหารอะไรที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะทำงานแบบรีโมทครับก็คือจะอยู่ในสำนักงานที่ห่างไปจากบริเวณที่รถไปจอดประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตรนะจะทำงานสั่งมาแต่ไกลนะครับว่าให้ประหารนักโทษคนนั้นเมื่อไหร่หรือว่าถ้าโชคดีหน่อยเนี่ยก็อาจจะบอกว่านักโทษคนนั้นเนี่ยได้ถูกยกเลิกโทษการประหารและโดยที่ห้องของรถตู้ตรงโซนประสานงานเนี่ยนะครับมันก็จะมีกระจกใบใหญ่ๆอยู่ที่ก็เชื่อมต่อไปสู่โซนที่สามครับ นั่นก็คือโซนของห้องประหารนั่นเอง ที่ข้างในโซนนี้นะครับก็จะมีหน้าตาเหมือนกับรถตู้บ้านเราทั่วไปเลยเนี่ยแหละที่มันจะมีม่านแบบให้ปิดข้างในนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็จะปิดม่านเอาไว้อยู่ตลอดและตรงกลางของรถตู้เนี่ยแทนที่มันจะเป็นเก้าอี้ให้นั่งใช่ไหมมันก็จะเปลี่ยนเป็นเตียงยาวๆเหมือนกับเตียงคนไข้ตั้งอยู่เลยหากแต่ว่าบนเตียงเนี่ยนะครับมันจะมีเข็มขัดพิเศษสำหรับเอามาล็อกตัวคนไข้นะเพื่อพันธนาการไม่ให้พวกเขาดิ้นนะครับอยู่ถึงหกเส้นครับก็คือสามเส้นเนี่ยอยู่ที่ลำตัวหนึ่งเส้นเอาไว้ล็อกที่ขาแล้วก็สองเส้นนะครับเอาไว้ล็อกแขนทั้งสองข้างที่เมื่อล็อกอะไรนักโทษเสร็จเรียบร้อยเนี่ย นักโทษนะครับก็จะโดนติดเครื่องตรวจจับสัญญาณวัดการเต้นของหัวใจหรือว่าจับกระแสไฟฟ้าคลื่นสมองอะไรพวกนี้แหละ ที่มันก็จะแสดงการผ่านหน้าจอของห้องควบคุมนะครับและสุดท้ายก็คือนักโทษเนี่ยจะได้รับการติดท่อฉีดยาเอาไว้ครับซึ่งจะทำงานโดยการกดปุ่มอัตโนมัติจากอีกห้องหนึ่งนะ ซึ่งเอเรื่องที่มันสยองของรถตู้นี้เนี่ยก็คือตรงวิดีโอสาธิตเนี่ยแหละครับที่ปกติแล้วเมื่อมาถึงตอนฉีดยาเนี่ยเขาก็จะอธิบายว่าเออเป็นการฉีดให้นักโทษได้ตายแบบไม่ทรมานหลับแล้วตายไปเลยอะไรประมาณนั้นใช่ไหมหากแต่ไอวิดีโอสาธิตที่ประเทศจีนเขาได้สร้างขึ้นมาให้คนดูนะครับมันเหมือนกับจะแบบมาขู่ประชาชีของเขาให้เห็นแล้วแบบรู้สึกทรมานมากขึ้นกว่าอีกเนี่ยเช่นแบบมันจะมีวิดีโอบางตัวนะครับที่ฉีดยาเข้าไปแล้วแบบน้ำลงน้ำลายฟูมปากอะไรกันเลยหรือวิดีโอที่แบบทำเหมือนกับการศึกษานะแต่พอแปลออกมาหน่อยแล้วก็มันเหมือนกับจะทำให้เรารู้สึกผิดแล้วก็ไม่อยากไปทำบาปทำกรรมอะไรเลยแหละครับอย่างเช่นว่ามันจะมีช่วงที่เขาได้แบบฉีดยาเข็มแรกเข้าไปนะแล้วเขาก็จะอธิบายว่าไอ้ยาเข็มนี้นะมันจะทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยได้ผ่อนคลายเส้นเลือดของคุณไม่อุดตันเพื่อจะเป็นการเตรียมตัวให้พิษต่างๆเนี่ยได้เข้าไปสู่ร่างกายคุณซึ่งในเวลานี้นะคุณก็ยังจะสามารถนึกคิดอะไรได้อยู่แล้วภาพในของคุณตอนนี้เนี่ยก็คงจะเป็นภาพของคนรักของคุณหรือว่าสัญญาต่างๆที่คุณเคยได้พูดอะไรไว้กับครอบครัวแต่ก็ยังไม่ได้ทำหรือว่าจะเป็นภาพของความบาปต่างๆมันจะกลับเข้ามาหลอกหลอนในหัวของคุณตอนนี้ซึ่งแบบมันจะพูดทำไมเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยดูค่อนข้างจะไม่ใช่สาระอะไรสำหรับวิดีโอสาธิตการประหารเสียเท่าไหร่นะคือนั่นแหละครับเขาต้องการให้คนเนี่ยมีความกลัวจากนั้นก็ยังไม่พอนะครับพอเข็มที่สองเข็มที่สามเข็มที่สี่ได้ฉีดลงไปอีกเนี่ยเขาก็จะมีการอธิบายต่อครับว่าตอนนี้เนี่ยเครื่องในของร่างกายเราจะเป็นยังไงปอดจะหยุดเต้นหัวใจจะหยุดขยับตัวอะไรยังไงคือแบบสร้างให้คนเราดูสยองนะซึ่งเมื่อการประหารนี้ได้ถูกทำจนเสร็จสิ้น เอช พี ของนักโทษได้หมดไปเรียบร้อยนะครับเขาก็จะมีการตรวจตรงไอ้พวกหน้าจอกล้องชีพจรนะว่ามันแบบได้หยุดเต้นจริงๆอะไรหรือยังก่อนที่จะนำร่างของนักโทษนะครับออกมาจากเตียงแห่งการพันธนาการครับแล้วก็ตรงดิ่งไปยังรถฌาปนกิจซึ่งได้ตั้งอยู่อีกคันเลยที่ก็ว่ากันว่ารถนี้นะครับมันจะบรรจุเตาเผาซึ่งมีอุณหภูมิที่แบบเผาร่างนักโทษได้ได้แหลกลานภายในระยะเวลาแป๊บเดียวนะที่เมื่อเผาเสร็จแล้วได้อัฐิมาแล้วก็แล้วแต่ครอบครัวของนักโทษเลยครับว่าจะเอากระดูกไปทำอะไรหลังจากนั้นนะครับซึ่งตลอดการประหารนักโทษจนถึงขั้นตอนการฌาปนกิจนะครับก็ว่ากันว่ามันจะต้องมีการถ่ายทำวิดีโอหรือว่าอัดกล้องเอาไว้ด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเพราะว่าพี่จีนแกซาดิสอะไรหรอกนะแต่ว่ามันเคยมีกรณีครับของการที่นักโทษเนี่ยพอโดนประหัตประหารอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมเขาก็มีการแอบเอาไส้เอาพุงนักโทษนะครับไปขายต่อกันในตลาดมืดครับเพราะแบบในบริเวณรถเนี่ยมันก็ถูกปิดด้วยผ้าม่านไปได้ทั้งคันใช่ไหมครับที่ถ้าหากมีใครคิดจะทำอะไรสกปรกแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยพวกเขานะครับก็จะสามารถทำได้ไม่ยากเลยซึ่งเอเรื่องการขายเครื่องในในตลาดมืดของเมืองจีนเนี่ยถึงแม้ฟังดูแล้วมันจะดูเป็นทฤษฎีสมคบคิดนะครับแต่มันก็เป็นทฤษฎีสมคบคิดที่ดูจะมีเค้าลางเป็นความจริงอยู่นะเพราะอย่างเรื่องที่แอดได้เคยเล่าไปเมื่อนานมาแล้วไม่รู้เพื่อนๆจะจำได้เปล่าของแม่นักข่าวสาวคนหนึ่งนะครับที่เธอเนี่ยก็ดันไปมีเรื่องกับคนใหญ่คนโตครับคือไปเป็นชงเป็นชู้อะไรกันเนี่ยแหละเสร็จแล้วนะครับแม่นักข่าวสาวคนนั้นก็โดนอุ้มหายไปเลยครับ จนกระทั่งถูกไปพบอีกทีว่าเธอเนี่ยได้กลายเป็นรูปปั้นที่ถูกสตาฟอยู่ท่ามกลางงานนิทรรศการโชว์ร่างกายมนุษย์ไปแล้วนะครับซึ่งเอรูปปั้นนั้นเนี่ยมันก็จะสตาฟทั้งเธอกับลูกในท้องด้วยนะครับคือแบบถ้าหากใครอยากฟังคดีนี้แบบละเอียดนะครับแอดก็มีแปะลิงก์เอาไว้ให้อยู่ด้านล่างแล้วหรือว่าจะเป็นเรื่องของเด็กวัยรุ่นจีนครับที่ก็โดนหลอกไปขายไตข้างหนึ่งเพื่อที่จะแลกกับเงินที่ไปซื้อ iPhone แค่เครื่องเดียวนะครับมันก็ยังมีที่จีนเลยดังนั้นเองไอ้เรื่องการนำเอาอวัยวะภายในนักโทษไปขายต่อเนี่ยมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่อาจจะเป็นไปได้อยู่นะครับผม แต่เอาเป็นว่าเราจะไม่พูดถึงเรื่องราวอะไรที่มันยังหาหลักฐานไม่ได้กัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันนะครับ แต่จะมาพูดถึงการที่คนเขาออกมาประณามรถตู้ประหารนี้กันหน่อยดีกว่าว่าทำไมทำไมกันหนอทั้งทั้งที่วิธีการประหารนะครับเขาก็ใช้การฉีดยาเหมือนกับที่โลกตะวันตกหลายๆชาติเขาทำกันแต่พอจีนเอามาทำเนี่ยหลากหลายชาติก็ต่างประณามจีนเลยว่ามันไม่มีมนุษยธรรมมนุษยธรรมอะไรอย่างนี้ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวมันไม่ได้เกี่ยวกับวิธีการประหารว่าจะฉีดยงฉีดยาอะไรหรอกนะแต่มันเกี่ยวกับเรื่องรถตู้เนี่ยแหละครับที่เขาว่ากันว่าข้อเสียของรถตู้นี้เนี่ยมันก็อยู่ในข้อดีของเขานั่นแหละครับเพราะอย่างที่บอกใช่ไหมว่าเอรถตู้มรณะคันดังกล่าวเนี่ยมันได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้พวกเขาได้ใช้ประหารอย่างง่ายแล้วก็สะดวกแล้วก็มีราคาที่ถูกด้วยนะครับซึ่งนั่นเองแหละไอ้พวกสากลโลกเขาก็เลยกลัวว่า ถ้าไอ้การเข้าถึงการประหารมันสะดวกง่ายแบบไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรกันแบบนี้นะมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่มันจะเพิ่มอัตราในการประหารคนในประเทศจีนให้ได้มากขึ้นนะครับคือแบบเวลาจะประหารทีก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากไงไม่เปลืองงบใช่ไหมก็สั่งเจียนสั่งเจียนทิ้งกันเป็นว่าเล่นนั่นแหละครับเพราะประเด็นก็คือไอ้โทษการประหารคนของจีนเนี่ยนะมันก็ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นโทษจากการไปฆ่าคนหรือไปโอโบจมะอะไรหนักๆด้วยนะหากแต่ว่าการประหารของจีนเนี่ยมันก็ยังครอบคลุมไปถึงพวกที่โกงกินคอร์รัปชันหรือว่ารับเงินใต้โต๊ะอะไรกันที่ไอการกระทำเหล่านี้ในต่างชาติเนี่ยเขาก็แค่ติดคุกหัวโตกันใช่ไหมแต่ประเทศจีนนะครับเขาไม่เอาไว้เลยคือเขาเนี่ยจับไปดูด เอช พี กันหมดเลยนะครับที่นั่นแหละมันก็เลยทำให้อัตราการประหารของจีนเนี่ยมันถึงได้มีเยอะจนกระทั่งครองแชมป์ที่หนึ่งของโลกไง หากแต่ว่านอกจากนั้นเองการประหารของจีนนะครับมันก็ยังมีโทษอะไรที่น่ากลัวไปกว่านั้นด้วยอย่างเช่นโทษของการทรยศชาตินะครับที่ความน่ากลัวของเรื่องนี้ก็คือไอ้การว่าใครจะทรยศไม่ทรยศเนี่ยบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของศาลเลยนะครับเพราะบางทีแค่หากเราไปโพสต์ข้อความอะไรแปลกๆในเน็ตอย่างเช่นข้อความปลุกปั่นเนี่ยมันก็อาจจะถูกตีความว่าไอ้คนนี้นะครับมันคิดจะทรยศชาติแล้วก็นั่นแหละโดนจับมาเจียนก็ได้นะฮะซึ่งไอ้เรื่องนี้เองเนี่ยแอดก็ได้รับการยืนยันผ่านเพื่อนๆจีนหลายๆคนเลยนะ ที่เขาบอกว่าอยู่จีนเนี่ยจะไปโพสต์อะไรซีซัวลงเน็ตไม่ได้นะเพราะถ้าเราซีซัวปุ๊บนะวันต่อมาเนี่ย ก็อาจจะมีเจ้าหน้าที่มาทักทายเราถึงหน้าบ้านเลยก็ได้นะ ที่หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะเอาเราไปทำอะไรเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่เลย คืออาจจะหายไปแบบแจ็คหม่าก็ได้คือหายเงียบๆไปหรือว่าหายเข้ารถตู้มรณะคันนี้ก็ได้นะ และอีกเรื่องที่หลายๆคนเขาบอกว่าน่ากลัวก็คือ การที่พอพี่จีนจะทำการประหารอะไรนะครับ ฮีแกก็ไม่ได้ทำแบบเงียบๆไง แต่แต่ว่ามันจะมีการเอามาโชว์ในที่สาธารณะเพื่อขู่ให้ประชาชนเห็นให้กลัวไม่ทำตามอะไรแบบเนี้ย ดังเช่นไอ้วิดีโอสาธิตที่เราเล่าไปเมื่อกี้เนี่ยแหละครับ ว่าทำไมกัน แค่เขาจะสาธิตว่าการประหารเนี่ยมันทำยังไงเขาต้องใส่ข้อความว่าในระหว่างที่ประหารนะคุณจะยังไม่ตาย แต่คุณจะต้องมาสำนึกผิด นึกถึงภาพของครอบครัวคุณ นึกถึงคนที่คุณเคยสัญญาอะไรกับเขาไว้ แต่คุณยังไม่ได้ทำตามสัญญาเอาไว้ด้วย คือนั่นแหละจะใส่ลงมาทำไม ก็ว่ากันว่านั่นแหละครับ มันคือหลักการเชือดไก่ให้ลิงดู หรือว่าวิธีที่รัฐบาลจีนเขาจะเอามาข่มชาวจีนแบบว่าอย่าทำผิดนะ เดี๋ยวรัฐบาลจะจับแกมาเจียนได้อะไรประมาณนั้นนะครับผม ว่าแต่เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับรถประหารคันนี้บ้างครับ ถ้าหากสักวันหนึ่งมันเกิดมามีในบ้านเราเนี่ย เพื่อนๆจะรู้สึกอย่างไรครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างเด้อ หรือใครที่มีแฟนอาร์ตนะครับ ก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับ และวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนอะ บ๊ายบาย